ณบ้านหลังหนึ่งในชนบทอันห่างไกล นี่คือเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่กลัวการเข้าห้องน้ำดึกๆตั้งแต่เขายังเด็ก สมัยก่อนบ้านต่างจังหวัดมักจะสร้างห้องน้ำไว้นอกบ้าน แล้วก็มักจะเป็นส้วมนั่งยองๆ หลายๆคนถ้าอายุ30อัพอาจจะเคยได้สัมผัสมัน ในหมู่เด็กๆจะมีเรื่องเล่าว่า ถ้าเข้าส้วมปลดทุกข์หนักหลังตี 1ถึงตี 3จะมีมือขาวซีดโผล่ออกมาจากคอห่านมาช่วยล้างก้นให้คุณ Crimson Bear ร่วมกับ นานาบันเทิง ภูมิใจเสนอ เรื่องสั้นผีกับหมีสีเลือด ผีล้วงก้น สมหมายกลับมาเยี่ยมตายายที่ต่างจังหวัด ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่เขาเกิดมา ตาครับ ยายไปไหนเหรอ ตั้งแต่ผมมาถึงยังไม่เจอยายเลย อ๋อ ยายเองไปหาป้าที่อำเภอข้างๆนี่เอง น่าจะกลับมาอีกสัก 2-3 วันนะ แล้วทำไมตาไม่ไปด้วยล่ะ อย่าบอกนะ ทะเลาะกับยายนะ เฮ้ย เอ็งนี่มันรู้ทันตาจริงๆ ฉลาดสมกับเป็นหลานตา มามา อย่าไปสนใจเลย กินข้าวกับตาก่อน กินเสร็จก็ไปอาบน้ำหลังบ้านนะ ในห้องน้ำโอ่งมันแตก ตี 1โอ้ย ขนลุกไปทั้งตัวเลย โอ้ย ปวดท้อง สมหมายเกิดท้องเสียในยามดึก ซึ่งเขาไม่อยากไปห้องน้ำเวลานี้ เพราะความกลัวฝังใจในวัยเด็ก แต่ก็มิอาจต้าน เมื่อถึงขีดสุด เขาจึงตัดสินใจทิ้งความกลัวในวัยเด็ก ฮะ ใครนะ เมื่อมองออกไปที่หน้าบ้าน เขามองเห็นเหมือนมีใครยืนอยู่ ลักษณะเหมือนยายของเขา แต่เพราะไกลเกินไปทำให้มองเห็นไม่ชัด โอ้ย มันมาอีกแล้ว อ่ะ หายไปไหนล่ะ เขาละสายตาเพียงชั่วครู่ หญิงแก่ก็หายไปแล้ว เขาไม่มีเวลาให้คิดอะไรมาก เพราะอาการขนลุกมันรุนแรงเกินรับไหว สมหมายได้ปลดทุกข์อย่างสบายใจ จนลืมเรื่องที่ตัวเองกลัวไปชั่วขณะ แต่พอเขาได้ยินเสียงแปลกๆข้างนอกห้องน้ำ ความกลัวมันก็แวบเข้ามาในหัว เขามองไปรอบๆห้องน้ำ เพราะเริ่มหวาดกลัว เรื่องเล่าในวัยเด็กย้อนกลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้ง เฮ้ย สมหมายรู้ดีว่ามันไม่ปกติ สิ่งที่เห็นเมื่อครู่ มันคืออะไร แต่เคราะห์ซ้ำ น้ำดันหมด อดล้างตูด เขาหันรีหันขวาง คิดจะหาทางออก คุณตาบอกว่าโอ่งแตก แต่ก็อาจจะมีน้ำขังเหลืออยู่บ้าง แต่แปลกใจตรงที่เอาหินมาทับไว้ทำไม แม้สงสัย แต่ก็ไม่ใช่เวลามาคิด สมหมายได้หยิบหินออกมา และเปิดฝาออก เขารู้สึกว่ามีอะไรแช่ขวางอยู่ในโอ่ง ตักน้ำลำบาก แต่ก็ค่อยๆตักออกมาทำความสะอาด เฮ้อ เสร็จสักที รีบเข้าบ้านดีกว่า ฮะ เสียงคล้ายหินกระทบกัน ทำให้เขาหันไปมอง และเขาก็นึกถึงสิ่งที่อยู่ในโอ่ง มันคืออะไร อะไรอยู่ข้างในนะ เฮ้ย คุณยาย เห็นจนได้ ไอ้หลานโง่ <laughs> ผ่านไปหลายปี บางทีจะมีคนเห็นมือซีดๆโผล่ขึ้นมาจากโถส้วมห้องน้ำแห่งนี้ ถ้าคุณเห็นไม่ต้องตกใจ เพราะอาจจะเป็นสมหมายก็เป็นได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมีสีเลือดด้วยนะ และขอขอบคุณนานาบันเทิง ที่มาร่วมเล่าเรื่องผีกับหมีในวันนี้ด้วยครับ